ถามว่าติดฟิล์มใสกันรอยดีไหมผมตอบเลยว่าดีครับ แต่ว่าฟิล์มมันมีข้อจำกัดและมีอายุการใช้งานของมันครับ มาดูคันนี้ติดจากที่อื่นมานะครับ ฟิล์ม เห็นไหมครับ มีรอยขนแมวเต็มเลย มีรอยคราบน้ำแล้วก็อย่างนี้คืออย่างที่ผมบอกติดดีไหมดี นี่คือรอยเล็บแมวครับ เวลาขึ้นรถมันก็จะอยู่บนฟิล์ม แต่ว่าคันนี้ติดฟิล์มจากที่อื่นมา และด้วยระยะเวลาที่นานมากทำให้ฟิล์มมันกลืนไปกับรถแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาติดมาความหนาขนาดเท่าไหร่นะครับ มาดูตรงนี้ เห็นไหมอันนี้ผมแกะให้ดู เนื่องจากฟิล์มมันมีอายุการใช้งานของมันครับ มีการดูแลหลังการขาย ดูอันเนี้ยฟิล์มแห้งเลย แล้วก็กลืนไปกับรถแล้ว ด้วยความหนาของฟิล์มตั้งแต่ตอนติดนะครับ มันมีผลทุกอย่างครับ ด้วยเรื่องราคาที่ลูกค้าเลือก ความหนาของฟิล์มนะครับ แล้วก็คุณภาพของฟิล์ม มันมีผลทุกอย่างครับ อายุการใช้งานของฟิล์ม ผมถึงบอกนะครับว่าฟิล์มควรใช้งานแบบไหน มีข้อจำกัดยังไง เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำลูกค้าก่อนเสมอครับว่าควรทำยังไงติดแล้วมีข้อจำกัดอะไรยังไง อย่างคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกค้าจะทำต่อหรือเปล่า เพราะว่าลูกค้านำรถเข้ามาเคลือบแก้วครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่ารถติดฟิล์มมา ปัญหาก็คือฟิล์มเนี่ยลอกยากมาก จะใช้เวลากี่วันในการลอก แล้วก็ลอกมาจะมีแลกเกอร์ติดมาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าลูกค้าทำเดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้ให้ดูนะครับ